สุพจน์คนน่ารักวันนี้นะครับ มาเอารถนะครับ เพื่อที่จะไปส่งมอบให้กับลูกค้าต่างอำเภอกันนะ นี่เลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้รุ่นแคป LDA ของเรานั่นเองนะครับ เตรียมรถทำความสะอาดพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะ เดี๋ยวเราต้องขับรถไปส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางจากโชว์รูมเช้านี้ นี่เลยนะครับ ระหว่างทางนะครับ ข้างทางเขียวขจีนะครับ ชุ่มฉ่ำไปด้วยนะครับ ในส่วนของต้นไม้นะ แสดงว่าฝนตกอากาศชุ่มชื่นกันเลยทีเดียวนะ เดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านลูกค้าแล้วนะ เดี๋ยวทำความสะอาดรถอีกหนึ่งรอบเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้า นี่เลยนะครับ ครอบครัวที่อบอุ่นเรามาถึงแล้วนะครับ ก็จัดเตรียมเรื่องเอกสารให้กับลูกค้านะ นี่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ นี่มาเป็นสิริมงคลให้กับลูกค้านะ นี่เอารถเข้าบ้านแล้วเฮงๆรวยๆแบบนี้ นี่นะครับ สุพจน์คนน่ารักนะครับ พิธีส่งมอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมที่จะให้กับลูกค้านะครับ ได้ยลโฉมรถใหม่ป้ายแดงของเขา นี่นะครับ อยากออกรถติดต่อผมได้เลยนะครับ สุพจน์คนน่ารักอีซูซุ เสนียนต์นครสวรรค์ตาคี